เท่ากับว่า VEETHANASIWANAT เองจบ race นี้แบบนี้ก็จะเป็นแชมป์ประจำปีคว้าตั๋วไปแข่ง super taikyu ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สงขลากรังปีสี่ Circuit นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาแข่งที่นี่นะฮะว่าจะเป็นครั้งแรกที่เป็นรถ Honda เกียร์ธรรมดาที่ได้มาแข่งที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะ track walk นะครับว่าสนามมีการเปลี่ยนแปลงไหมตรงนี้ก็จะเป็นสุดทางตรงนะครับ สุดทางตรงที่ ออกมาจากโค้งสุดท้าย เราก็จะไปเจอ โค้งหนึ่งทีตันนะครับ มี engineer มาด้วยนะครับ แต่ engineer ปั่นจักรยานตามหลัง <laughs> ฝั่งซ้ายของ สนามนะก็จะเป็นเป็นหาดนะครับ ตรงนี้ พ้นโค้งหนึ่งมา ตรงนี้เลี้ยวขวามาพ้นที่หนึ่งเลี้ยวขวาเนี่ยโค้งหน้าก็จะเป็นโค้งสองเป็นขวาต่อเนื่องที่จะเลี้ยวเข้าสนามกีฬานะครับไอ้ขวาเนี่ยมันจะเป็นขวาต่อเนื่อง แต่ข้อดีคือมันเป็นโค้งที่จะไม่ค่อยถูกแซงกันตรงนี้นะครับปีนี้มีการพัฒนาเรื่องของ layer surface พื้นสนามนะครับ ด้านพื้นนี้ มันจะ เรียบกว่าเดิม ค่อนข้างเรียบกว่าเดิมนะครับ เพราะปีแล้วเนี่ยจะเป็นถนนแบบ bump bump ค่อนข้างแรงนะตรงขอบซ้ายนี่ตรงปูนตรงนี้เมื่อก่อนจะ bump เยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจุด chicane นะเป็นจุดที่ จะค่อนข้างวัด skill ของนักแข่งนะเพราะว่ามันต้องเลี้ยวมาด้วยความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ <laughs> โค้ง hairpin นี่จะต้องยูเทิร์นครับเป็นจุดที่ ต้องเล็ง โค้งดีๆนะครับเพราะว่า มันเป็นจุดยูเทิร์นแล้วก็ต้องเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับ จะเป็นซ้ายนี้ เข้าข้างโรงแรม บี พี นะครับ แล้วก็จะเป็นเลี้ยวขวาตรงนี้ แต่ว่าเรา track walk นะครับอาจจะไม่ได้นะฮะแล้วก็ตรงไปเจอ chicane ตรงนู้นต่อนะครับ ตรงนี้น่ากลัวเพราะว่า speed ค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องบิดรถค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ออกไปเนี่ยมันเป็นกำแพงปูนค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็จะ mark จุดเลี้ยวออกไปตรงนู้นนะครับ ตรงแถวแถว เบนซ์ที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ประมาณตรงนู้นนะฮะ ปีนี้เราจะล่าแชมป์กันครับ ไปญี่ปุ่นกัน สนามสงขลานะครับ ก็เป็นสนามสุดท้ายของ Honda City One Make Race นะครับ ซึ่งสนามเนี้ยผมมีคะแนนนำอยู่ตาม Target เนี่ยก็คือแข่งให้จบรถสวยไม่เกิดเหตุ ไม่ disqualify ไม่อะไรก็แล้วแต่ให้มีคะแนนทั้งสองสนาม ไม่ได้คิดจะ push อะไรมากหรือต้อง qualify ให้ได้ที่หนึ่งหรือว่าจะต้องไปแข่งกับใครหรืออะไรแข่งกับตัวเองครับ วิ่งให้จบรถสวย รับถ้วยรับแชมป์ดีกว่า เราอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงเยอะเพื่อที่จะชิงตั๋วไปญี่ปุ่นนะครับก็ไปแข่ง super taikyu ร่วมกับทีม เอ็ม เอ็น เค Racing นะครับ ซ้อมไปผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะไม่ได้เวลาตามที่ต้องการ ไม่ได้คาดหวังถึงว่าต้องเจอ best lap ของตัวเองนะ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดเราคือแข่งให้จบตอน qualify นะครับ ก็ตามที่คาดก็คือผลออกมาก็ออกมา ออกอันดับที่หนึ่ง
ต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันสุดยอด One Make Race ครับ Honda One Make Race สองพันยี่สิบสี่ นี่คือสุดสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับคุณผู้ชมมาตัดสินแชมป์กันที่ สงขลาสตรีทเซอร์กิตครับ สวัสดีแฟนๆชาวสงขลาด้วยครับ
ถึงเวลาตอนออกตัวเนี่ยออกตัวดี แต่ประเด็นคือพอออกตัวไปแล้วเนี่ยเราประเมินคันข้างๆอ่ะ น้อยไปนิดนึงตอนออก ออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งอ่ะคือเราไม่อยากไปฝืนรถ เหมือนหั่นรถ เพื่อไปบัง เพราะว่ามันจะทำให้ speed ที่กำลังจะขึ้นเนี่ยมันจะช้าลงนะครับก็เลยพยายามตรงไปก่อนแล้วค่อยเบน แต่ปรากฏว่าจังหวะที่จะเบนไปเนี่ยคือช้าไปแล้ว <laughs> พี่เต้ยนะครับที่สตาร์ทที่สองเนี่ยก็ขึ้นมาและอยู่ข้างๆได้ จังหวะโดนแซงเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น <laughs> อยู่ดีๆก็ลืม shift down นะครับก็คือลืมลงเกียร์แหละ ก็ไปค้างโค้งหนึ่งอยู่เกียร์สี่พอออกโค้งไปพ้นโค้งหนึ่งเหยียบคันเร่ง รู้เลยว่า ผิดเกียร์ ประเด็นพอรู้ผิดเกียร์ก็เลย ก็เลยโดนน้องมินี่แซงอีกคันหนึ่งรอบแรกผ่านก็คือคือพยายามตามน้องมินี่เพื่อจะแซงพอเข้ารอบที่สองก็แซงได้นะแล้วก็ ประมาณรอบที่เก้าครับประมาณรอบที่เก้ารอบที่สิบคือระหว่างทางเนี่ยตั้งแต่รอบแรกเนี่ยผมพยายาม maintain เรื่องเบรกแล้วก็พยายามหาช่องแซงพี่เตยนะครับซึ่งพอมันเป็น street circuit แล้วเราเป็นรถ one make แล้วบวกกับตัวรถผมเองเนี่ยก็แบกน้ำหนัก maximum นะครับอยู่ที่หกสิบกิโล ปัญหาคือมันจะเป็นภาระของยางของเบรกซะซะเยอะเลยเพราะว่ารถเราหนักกว่าเขานะครับ ประเด็นก็คือก็พยายาม maintain แล้วก็หาช่องแซงก็ได้แต่ว่าระหว่างนั้นก็คือ เอ่อยังไม่ค่อยเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่ารีบตัดสินใจขนาดนั้นก็เลยพยายามขับตามไป แต่มีจังหวะประมาณรอบที่เก้าเนี่ยก็พยายามจะขยับ push จุดเบรกเพื่อเอาเวลาแล้วเพื่อที่จะ เก็บ speed เพื่อไปไล่แซงเบรกมัน มีปัญหา นะครับน่าจะ fade ก็คือเบรกแล้วก็แข็งไปเลยพอรถมันเริ่มวิ่งห่างครับลมระบายความร้อนในเบรกเนี่ยก็จะดีขึ้นเบรกมันเลยกลับมาอยู่ในจุดที่พอเบรกได้เก็บมาเอา speed พยายามสร้าง gap ให้น้อยลงก็พยายามไล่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 จนรอบสุดท้ายก่อนออกโค้งสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามแบบว่าแทบไม่ใช้เบรกเลย จะเป็นโค้ง chicane ซ้ายขวาก็เลย พยายาม โค้งสุดท้ายเนี่ยตั้งลำออกออกโค้งดีๆแตะเบรกเบาๆแล้วไม่ต้องแตะเบรกนานเพื่อเก็บเบรกไปใช้โค้งหนึ่งนะก็เลยตั้งใจที่จะไปแซงโค้งหนึ่งผมก็พยายามเอ่อเขาเรียกเบี่ยงว่าเราทำเหมือนจะอยู่ racing line ปกติเหมือนจะอยู่ไลน์นอกแต่ว่าก็พอตัดสินใจเบรกแล้วก็แค่ต้องรีบเปลี่ยนไลน์ครับก็เลยแซงได้ในโค้งหนึ่ง
มาในส่วนของปลายทางตรงครับยังขึ้นไม่ได้ Thanasiwanat Phongsinnatchaachun สอดในจะแซงครับสอดในพุ่งเข้ามาติดแล้วโอ้โหอยู่ไหม เบรกอยู่ตรงนี้แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำเลยครับ Thanasiwanat Phongsinnatchaachun จังหวะตัดสินใจแค่เสี้ยววินาทีสอดในแซงขึ้นมา
พยายามกันเอาไว้ครับแล้วก็เก็บ speed ด้วยก็คือไม่ใช่บังอย่างเดียวคู่แข่งเนี่ยเขาเบากว่านะครับการ speed ตอนออกโค้งเขาจะดีกว่าก็บังจนไปถึงโค้งยูเทิร์นครับคิดว่าระยะเนี่ยมันห่างแล้วพี่เขาคงน่าจะเข้ามาเบรกหรือพยายามหาช่องแซงเราไม่ทันแล้วแต่เกิดเหตุคือพี่เต้ยพยายามจะเบรกในลายในของโค้งยูเทิร์นนะครับพอดีจังหวะที่ผมกำลังจะเลี้ยวเนี่ยคือผมหางตาผมเห็นกระจกข้างแวบหนึ่งว่ารถพี่เต้ยเนี่ยพุ่งมาผมก็เลยหักหลบ ตอนนั้นเหมือนเหมือนเป็นสัญชาตญาณว่าถ้าเราโดนชนเนี่ยมีโอกาสสูงที่เราจะวิ่งไม่จบนะครับแล้วก็ อาจจะไม่จบทั้งคู่หรือผมอาจจะไม่จบคนเดียวนะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลเสียกับเรา
เลี้ยงมาตั้งนาน พี่วันพี่วัน
เบรกไม่อยู่แล้วเหี้ย แข่งวันอาทิตย์ race ที่สองก็ที่หนึ่งเหมือนเดิมครับก็คือสตาร์ทที่หนึ่งแล้วก็จบที่หนึ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ขับประคองรับแชมป์ประจำปีนะครับก็สรุปเป็นแชมป์ overall นะครับแล้วก็แชมป์คลาสสี่แล้วก็ได้สิทธิ์จะไปแข่งที่ ญี่ปุ่นนะครับก็สนามฟูจิสปีดเวย์หลังจากนี้ครับก็คือเดี๋ยวผมจะต้องไปเตรียมตัวเรื่องร่างกายนะหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการขับ simulator นะครับก็จะเน้นไปทางซ้อมสนามฟูจิเลยนะครับแล้วก็กับรถ ที ซี อาร์ ก็จะเน้นไปเรื่องนั้นเลยเพราะว่าถึงเวลาที่จะไปซ้อมที่นู่นจะได้ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ
ที ที ออโต้แบกเอ็กซ์บูเก้นไทยแลนด์ครับ โอ้โห กระโดดขึ้นเลย สวยงามนะครับ
อยากจะฝาก ช่องแล้วก็ฝาก vlog ผมด้วยละกันนะครับที่จะทำให้เผื่อว่าอาจจะสร้างกำลังใจให้ ใครหรือน้องๆหรือใครที่พยายามจะเข้ามาวงการมอเตอร์สปอร์ตหรืออยากจะแข่งรถนะครับว่าในการแข่งรถในประเทศไทยเนี่ยคือเรื่องเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญแต่ว่าถ้าเราตั้งใจนะครับแล้วก็เตรียมตัวไว้ผมว่าก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับอยากจะให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่ที่มีความตั้งใจอยากจะขึ้นมาแข่งรถนะครับ แล้วก็อยากจะมีโอกาสดีๆแบบนี้แบบผมนะครับการทำคลิปครั้งนี้ก็อยากให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็อยากเก็บเป็น ไดอารี่ของตัวเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ขอบคุณทาง Honda ด้วยที่ ให้โอกาสนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน ช่วงที่เตรียมตัวแล้วก็เดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ